เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันพฤหัสบดีที่ 25 กันยายน 2025 หัวข้อ เชื่อเถอะเท่านั้น ข้อพระคำหลัก มาระโก บทที่ 11 ข้อที่ 23 23 เราบอกความจริงกับพวกท่านว่า ถ้าใครสั่งภูเขานี้ว่า จงลอยลงทะเลไป และใจไม่สงสัย แต่เชื่อว่าจะเป็นไปตามที่สั่งนั้น ก็จะเป็นไปตามนั้นจริงๆ อ่านพระคัมภีร์ ยากอบ บทที่ 1 ข้อที่ 5 ถึง 7 5 แต่ถ้าใครในพวกท่านขาดสติปัญญา ให้คนนั้นทูลขอจากพระเจ้าผู้ประทานให้กับทุกคนด้วยพระทัยกว้างขวางและไม่ทรงตำหนิ แล้วเขาก็จะได้รับตามที่ทูลขอ 6 แต่จงขอด้วยความเชื่อและไม่สงสัย เพราะว่าคนที่สงสัยนั้นเป็นเหมือนคลื่นในทะเลที่ถูกลมพัดซัดไปมา 7 คนคนนั้นจงอย่าคิดเลยว่าจะได้รับสิ่งใดจากองค์พระผู้เป็นเจ้า เนื้อหา บทอ่านพระคัมภีร์วันนี้กล่าวว่า ท่านควรขอสิ่งต่างๆจากพระเจ้าด้วยความเชื่อเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้น หากท่านสงสัย ท่านไม่ควรคาดหวังว่าจะได้รับสิ่งใดจากพระเจ้า ผมรู้ว่าบางสถานการณ์อาจดูน่ากลัวและยากลำบาก แต่หากท่านต้องการอยู่เหนือสถานการณ์เหล่านั้น ท่านต้องเชื่อในพระเจ้า ในมัทธิว บทที่ 14 ข้อที่ 28 ถึง 29 28 เปโตรจึงทูลตอบพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ถ้าเป็นพระองค์แน่แล้ว ขอตรัสให้ข้าพระองค์เดินบนน้ำไปหาพระองค์ 29 พระองค์ตรัสว่า มาเถิด เปโตรจึงลงจากเรือเดินบนน้ำไปหาพระเยซู พระคำกล่าวถึงความเชื่อของเปโตรมั่นคงไม่หวั่นไหวเมื่อเขาบอกพระเยซูว่า จงบอกข้าพระองค์ให้มาหาพระองค์บนน้ำ แต่เมื่อเขามองดูลมแรงรอบตัวเขาและหยุดเชื่อ เขาก็เริ่มจมลง ไม่ว่าสถานการณ์จะยากลำบากเพียงใด จงอย่าสูญเสียความเชื่อของท่าน เมื่อผมบังเกิดใหม่ในคริสตจักรคริสเตียนแห่งการทรงไถ่ของพระเจ้า ผมมีความสุขอย่างยิ่งกับความรอดของผม แต่ผมป่วยหนักมาก ทุก2 สัปดาห์ผมจะป่วยเป็นมาลาเรียและต้องได้รับการรักษาพยาบาล ในเวลานั้น เมื่อใดก็ตามที่คริสเตียนพูดถึงการรักษาโดยไม่ต้องใช้ยา ผมไม่เชื่อพวกเขา ผมเคยพูดว่า พระองค์ได้ทรงชี้ทางไปสวรรค์แก่ข้าพเจ้าแล้ว อย่าส่งผมไปที่นั่นเร็วเกินไป แล้ววันหนึ่ง ผมได้ยินคำพยานจากชายชราคนหนึ่งเกี่ยวกับวิธีที่พระเจ้าทรงรักษาหลังค่อมของเขาอย่างอัศจรรย์ และความเชื่อของผมก็ถูกปลุกขึ้นทันที ผมขอบคุณพระเจ้าที่นับแต่นั้นเป็นต้นมา ความเชื่อนั้นก็เข้มแข็งขึ้นทุกวัน หากท่านต้องการเห็นการอัศจรรย์อันยิ่งใหญ่ในชีวิตของท่าน จงเชื่อในสิ่งที่พระเจ้าตรัสไว้ หากพระองค์ทรงกระทำการอัศจรรย์อันยิ่งใหญ่มาก่อน พระองค์สามารถกระทำได้ครั้งแล้วครั้งเล่า ครั้งหนึ่งผมเคยไปร่วมการประชุมค่ายของเคนเนธ เฮกกินในสหรัฐอเมริกา และเห็นคนประมาณ 7,000 คนในงานประชุมครั้งหนึ่ง ผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน เพราะในเวลานั้น สมาชิกของคริสตจักรคริสเตียนแห่งการทรงไถ่ของพระเจ้าทั้งหมดมีไม่ถึง 1,000 คน อย่างไรก็ตาม ขณะอยู่บนเครื่องบินกลับไนจีเรีย ผมบอกคนที่ไปกับผมว่า สักวันหนึ่ง ศิษยาภิบาลของเราจากคนเดียวจะมีมากกว่า 17,000 คน พวกเขาไม่เชื่อผม วันนี้ พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่กว่าที่ผมคาดหวังในครั้งนั้นอีก เมื่อท่านมีศรัทธาในพระเจ้า พระองค์จะทรงเตรียมท่านให้พร้อมสำหรับการทำลายสถิติ พระองค์จะทำให้ท่านเป็นที่อัศจรรย์แก่คนมากมายเมื่อท่านเชื่อ วิทยาศาสตร์บอกว่าจงพิสูจน์ แล้วเราจะเชื่อท่าน แต่พระเจ้าบอกว่าจงเชื่อเรา แล้วเราจะพิสูจน์ เมื่อพระเจ้าขอให้ท่านทำสิ่งใด จงเชื่อพระองค์ อย่าพยายามเพิ่มเติมหรือตัดทอนสิ่งที่พระองค์ตรัสไว้ จงเชื่อเถิด แล้วพระองค์จะทรงกระทำให้มากยิ่งกว่าสิ่งที่ท่านขอหรือคิด เอเฟซัส บทที่ 3 ข้อที่ 20 20 ขอให้พระเกียรติมีแด่พระองค์ผู้ทรงสามารถทำทุกสิ่งได้มากยิ่งกว่าที่เราทูลขอหรือคิด โดยฤทธานุภาพที่ทำกิจอยู่ภายในเรา ประเด็นคำอธิษฐาน พระบิดาเจ้าข้า โปรดทรงช่วยให้ข้าพระองค์เชื่อทุกสิ่งที่พระวจนะของพระองค์ตรัสเกี่ยวกับข้าพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะได้ประสบกับพระสิริของพระองค์ ในพระนามพระเยซู อาเมน